Yo, it all started on the block, hip hop trendsetters, the school of hard knocks and that attitude era. Yeah, I just wanted to be one of the best, holding the mic as I'm yelling out D-Generation X.
I will remember it. I never forget it. We've come a pretty long way. There's so much I can say. It's never really gone away. I feel it in my bones. It's like a bright light through it all. I never let it go. My generation.
เอาล่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นนาคอสนะครับทุกคนก็ไอเทม rune และพลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับผมไปเจอกันในเกมเลยครับผม เอาละครับ วันนี้ผมก็มารับบทเป็นนาคอสนะครับทุกคนก็มากับ skin ใหม่ด้วยนะครับ Dimension Breaker ของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ skin นี้ก็สวยเลยนะครับทุกคนได้มาฟรีๆเลยนะครับ ก็ผมก็จะมาเล่นนาคอสให้ดูกันนะครับวันนี้
かしこも次元の力の匂いがするな。
โอเค เราก็จะเริ่ม buff ฟ้ากันนะครับทุกคนเริ่ม blue นะครับ เพราะว่าต้องใช้ mana นะครับนาคอสเผื่อเขามาเวทแล้วสวยนะครับ ตีไปตีไป อืม buff เปลี่ยน buff เปลี่ยน skin เท่มาก
あの女二人は
ตีไปเพื่อน
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
โอเค ถอยก่อนนะ มา ตีไป รู้สึกมีพลังนะ skin นี้ อย่างเท่อะครับทุกคน มา ผมจะอ่าตั้งใจนะเกมนี้เพราะว่า skin สวยของมันต้องมีนะครับทุกคน ต้องมาแล้ว โอเค
次元モンスターと
ความเก่งมันต้องมาแล้วใส่ skin หล่อขนาดนี้
は同じ。
ขอแท็กกลางแป๊บ ชึบชึบ ได้อยู่นะ มาแล้วใจเย็น นี่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่ เก่งเหรอโอ้โห stun สวย มา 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 สักที สักที มาดิ มาดิ ไปไหน ไปไหน จะเอโดดจังหวะนี้โอเค สวย ถอยออกมาก่อนนะ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
アレス。
ขอไปฟาร์มก่อน ดูเลือดกับ creep แป๊บ นี่ไง นี่ โอ้
このエリアは俺が
นี่มัน skin นี้ นี่มันอะไรกัน พลังชัดๆ แบบ overpower รู้สึกมีพลังนะครับใส่ skin นี้ มาดิครับ
アレス。
ขอฟาร์มก่อนนะ ใจเย็น
アレス、
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
みんなやっちまえ。
นี่มัน stand ของฉัน stand ของฉันนี่นะ โอเค เดี๋ยวฉันจะไปเอามังกรเล็กต่อแล้ว จังหวะนี้ อ้าว มาดิเพื่อน มาดิ ไปไหน ลิงไม่มีมานา ลิงไม่มีมานายังไง อยากเจอไหมเนาะ อยากเจอไหม จึ๊บ จึ๊บ มันนี้ ulti โอ้โห โชว์เท่ไปหนึ่งที่ จังหวะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบต่อแล้ว เกือบต่อแล้ว เฮ้ย จึ๊บ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ดูเชิง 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 จึ๊บ จึ๊บ มา มา จึ๊บ ไปแล้ว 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 เราไม่สู้นะ เราไม่สู้ นี่แน่ เก่งเงอแค่ไหนกัน แค่ไหนกัน เราเยอะนะ เราเยอะนะ ขอฟาร์มก่อนละกัน โอ้ นี่ ulti อย่างเท่อะครับ เรียก stand ออกมา <coughs> โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย จึ๊บ รู้สึกเฟี้ยว เฟี้ยวแค่ไหนกัน เฟี้ยวแค่นี้แหละ เพื่อน skin อย่างสวยอ่ะ เออ อ้าว ตายหมดเลย แย่แล้ว เดี๋ยวขอแท็กกลางนะ ฉันรู้ว่าฉันแบกไหวนะเกมนี้ เพราะว่า skin สวยยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวกำลังไปนะ ทอน นายอยู่คนเดียวเหรอทอน นี่จังหวะนี้ ulti มา มา โอ้โห ทีเดียว นี่มึงเป็นไง เป็นไง ออกมาก่อนจังหวะนี้ ลิง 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 ดูเชิง ดูเชิง นี่ นี่ ออกมาก่อน ไม่ไหววะ ขอเติมเลือดแป๊บนึง ดูเลือดกับคีบมา ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ขอเติมเลือดแป๊บนึง ใจเย็นๆ นี่ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน ถ้าเราเกมนำแล้วก็เราก็จะโชว์ผิวได้มากกว่านี้ จึ๊บ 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 สายฟ้าฟาด จึ๊บ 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 กรงเล็บพิฆาตมารเป็นไงล่ะ มาดิ มาดิ เพื่อน เปิด ulti ตึ๊บ ขี่คอ โอ้โห แช่ ดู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  สวย วิ่ง วิ่ง วิ่งเร็ว วิ่ง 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 สวยออกมาได้นะเกมนี้ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เดี๋ยวหนุ่มรอจะตายไม่ได้นะเกมนี้ สวย ไปเอาบัฟฟ้าแล้ว ไปเอาบัฟฟ้าแล้ว ไม่รอแล้ว ขอฟาร์มก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน เมื่อได้ของ อืม ตี buff ฟ้าแล้วไฟลุกนะครับทุกคน skin นี้ นี่ นี่ เปิด ulti จึ๊บ จึ๊บ มาดิ มาดิ ลิงหรือแค่นั้นก็เชียว นี่ โดดสับ แข็งแกร่งรู้สึกแข็งแกร่ง เอาบนดิเอาบน มามามาไถบนไถบน สวยได้ตังค์แล้วเอานกต่อ ไม่รอแล้วนะเอานกต่อไม่รอแล้วนะ โอเค ไปต่อเลยฟาร์มก่อน ลิงหายเลยแฮะ
そもそも無理な話。
ฟอร์เรนมานะกลางอ่ะ ฉันมาแล้วฟุบฟุบขอฟาร์มก่อนแย่งตัวคีปแย่งตัวคีปตัวเล็ก เอาให้หมดอย่าให้เหลือ มาดิเพื่อนเปิดติ จุบจุบเฮ้ยจ้ะฟุบฟุบฟุบ จุก จุกจุกแค่ไหนกัน กลับมาฟาร์มต่อ เข้าสู่ช่วงการฟาร์ม
力の匂いがするな。
จุ๊บปั๊บปั๊บนี่สายฟ้าฟาด โคตรเท่อะทุกคน ดูนะครับถ้าตี buff แดงได้มันจะไฟลุกนะ ลูกโชนเป็นไฟสีแดงเป็นไงล่ะโคตรเท่อะ อืมนี่เปิด ulti ขวางเพื่อนหนีไปเราสู้อยู่หนีไป นี่สวย
俺を倒して
ออกมาออกมาออกมาแล้วออกมาแล้ว
まだまだだな。
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วระวังนะ มันไปกลางเยอะเลย กลางได้นะ กลางนายอยู่ตัวเดียวนี่นะ นี่นี่โอ้โหวิ่งเข้าป้อมถ้านายไม่วิ่งเข้าป้อมนะนายตายไปนานแล้ว ขอออกโอมิอาร์มลักกันเพื่อเอา damage แล้วก็เอาดูดเลือดนะครับเอาลด cooldown ด้วยเนาะ
数の次元モンスターも片付け。
ไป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 บน ตีตี ulti โชว์โชว์โชว์นี่นี่นี่ไงออกมา ไปไถกลางต่อแล้ว บีบมันบีบมันไปเรื่อยๆบีบมันไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ดันบีบเข้าไปเรื่อยๆ เอามังกรก่อน เราจะได้รวยไงเราจะได้มี ของแล้วก็มี damage ที่รุนแรงเอาเพื่อนตาย ใจเย็นนะเพื่อนๆฉันมาแล้วลิงลิงตัวดีนี่แน่ชุบ โอ้โหสามตัวจุ๊ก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  เฮ้ยชุบเฮ้ยออกมาออกมา ใจเย็นหนุ่มหล่อจะไม่ตายเว้ย นี่เปิด ulti โชว์เป็นไงล่ะ ยืนแอคไม่หนึ่งเทอ่ะอืม กำเอา buff ฟ้าแป๊บนึง คีบบนเข้านะ เดี๋ยวหาไปลอยป้อมดีกว่า ฟาร์มไล่ไปเดี๋ยวไปลอยป้อมนะ นาคอสพยายามฟาร์มนะครับทุกคนพยายามฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะถ้าเกมนำเราก็จะเล่นง่ายนะนาคอส ฮัชชะนี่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 โคจุกจุกจุกไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าทอนทอนทอนคนเดียวจังหวะนี้นี่ฟันฟัน แตกถอยก่อน เฮ้ยเฮ้ยรับหน่อยรับหน่อย จุกจุกออกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว buff ฟ้าไม่มี ด้านล่างต่อละกัน นี่นี่ บีบเข้าไปเรื่อยๆ กดดันศัตรู ไปแล้วจ้า เลือดก็ไม่มี ฉันขอไปดูเลือดก่อนนะ หนุ่มหล่อต้องการเลือด เพราะว่าตอนนี้หนุ่มหล่อยังไม่แข็งแกร่งพอ หนุ่มหล่อต้องการความลุกโชน ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้ของ นี่แน่ ลุกโชน รู้สึกลุกโชน ตี buff แล้วมีไฟ อืม มา มา กำลัง กำลังนะเพื่อน ใจเย็นๆ เอา Dark Slayer เร็วๆ
余裕だ。
now Dark Slayer now เร็ว ฉันต้องการเพื่อน help me help help me เร็ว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  รีบเอา รีบเอา เร็วเข้า สวย ฉันจะได้ไปขยี้ ขยี้พวกมันให้แหลก เดี๋ยวนะ ฉันขอไปเอา buff blue ก่อน ปล่อยมังกรไปเลย เราไม่แคร์ เราเน้นโชว์ผิว
みんなやっ
นี่นะ นี่นะ นี่ ไฟลุกโชนสีฟ้า ต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทอยนะครับทุกคน เอามากันเตียวเซียนกับแก๊กนะ ว่าเป็น damage เวทยังไงล่ะ เดี๋ยวมาสกัดดาวรุ่งคอมหลวของฉัน นี่ อยู่ไหน มีเหยื่อไหม ฟลอเรนติโนนี่นา นี่ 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 ulti ไปแล้ว ไปแล้ว มาอยู่แล้ว ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก นี่ Legendary อยู่ไหน ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก ออกมาเดี๋ยวนี้ อย่าไม่ขโมย ออกมา เจอทอน เจอทอนแล้ว ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก นี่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  มา มาสับ สวย กะโหลกแตกบอกเลยสับทีเดียว นี่ สายฟ้าฟาด นี่ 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 สายฟ้าฟาด ขอไทยบนละกัน เตียวเซียน ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก ลิงมา นี่ จ้า จ้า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 
みんなやっ
ไม่มีว่ะ นี่ ตายซะ สวย จบเกมฉันก็จะดีนิ้ว ปัก นี่ เป็นไง ชวนมาเป็นเด็กแว้น อืม โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับเกมนี้ มาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ก็มันก็ต้องหนุ่มหล่ออยู่แล้วล่ะ อืม ก็ขึ้นคอนพอดีนะเกมนี้ เราก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคนเกมนี้ นี่ขี่มอไซค์ อืม อย่างเท่ นี่ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผม เอ็ม วี พี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย